อ่ะทีนี้ที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการคือเอ่อเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานนี่เมื่อวันอาทิตย์ผมไปเล่าให้ฟังว่าหุ้นปันผลตัวไหนน่าสนใจนะฮะหนึ่งในตัวที่ผมเอาไปนำเสนอคือตัวแบมแต่ตัวแบมเนี่ยราคามาลงมาเยอะเพราะฉันดูในแง่ปันผลมันก็ดูน่าสนใจแต่อีกขาหนึ่งก็จะมีคนถามว่าหุ้นมันลงมาตั้งยี่สิบบาทจนมาถึงสิบบาทเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่ใช่ว่าบริษัทมันจะเจ๊งแล้วนะแล้วมาแนะนำหุ้นตัวนี้ครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาเล่าให้ฟังว่าทำไมหุ้นมาถึงลงมาแล้วราคาเนี่ยมันดูน่าสนใจอยู่ไหมนะครับอันแรกคืออันนี้อันแรกต้องยอมรับก่อนว่าจริงแบมเนี่ยเป็นหุ้นที่ผมชอบมาตลอดทางแล้วก็หุ้นก็ลงมาตลอดทางทั้งนี้เหตุผลที่หุ้นลงเนี่ยผมว่ามันมันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้ดูดูน่ากังวลเท่ากับราคาหุ้นที่มันลงมานะฮะเหตุผลแรกก็คืออันแรกคือกำไรมันดูไม่น่าตื่นเต้นคือ หุ้นเนี่ยเวลากำไรมันมีมันมี growth คือสมมติถ้าเกิดกำไรมันโตขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะหุ้นเนี่ยราคาหุ้นมันจะ perform ได้ค่อนข้างดีหุ้นมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่พอธุรกิจที่อย่างดูของแบมจากรูปนี้จะเห็นว่ากำไรของแบมเนี่ยมันค่อนข้างแฟลตมันค่อนข้างนิ่งมันมันไม่มี growth มากเหมือนธุรกิจอื่นเพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างเงี้ย ช่วงแบมเนี่ย ไอ พี โอ มาก่อนโควิดพอ ไอ พี โอ เสร็จปุ๊บเจอโควิดพอดีอะไรเงี้ยคนคิดว่า เอ่อพอโควิดปุ๊บหนี้เสียเยอะกำไรมันต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าใช่ไหมแบบธุรกิจบริหารหนี้เสียหนี้เสียเยอะคุณควรอะไรต้องมากขึ้นสิแต่ปรากฏว่ากำไรของแบมเนี่ยมันแทบไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มันค่อนข้างแฟลตๆเพราะว่าส่วนหนึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ซื้อหนี้ก็สำคัญแต่สิ่งสำคัญกว่าคือไป บริหารหนี้คือทวงหนี้กลับมาได้ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยคือซื้อใหญ่เยอะจริงอาจจะทวงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ดังนั้นกำไรของแบมช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็รู้มันก็เลยดูไม่ค่อยได้แบบปรับเพิ่มขึ้นมากนักนะฮะเพราะฉะนั้นพอเวลาผ่านไปเนี่ยคนที่หวัง growth เนี่ยก็เห็นว่าเอ้ยมันไม่มี growth สักทีก็เลยอาจจะขายหุ้นทิ้งมาราคาหุ้นมันก็เลยลงมานะฮะเหตุผลแรกผมว่าน่าจะเป็นเรื่องกำไร อีกเหตุผลหนึ่งก็คือกลุ่ม Finance เนี่ยมันลงมาทั้งกลุ่มถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าแบมก็คือตัวเป็นกราฟเอ่อกราฟแท่งเทียนนะฮะจะเห็นว่ามันก็ล้อมากับตัว sector นะฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูจากต่างจาก sector ขนาดนั้นก็คือ Finance เวลามันลงเนี่ยมันก็ลงมาพร้อมกันหมดเวลาขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมกันทั้งหมดนะครับแต่อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ช่วงหลังเนี่ยคือหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยกำไรของแบมเนี่ยมันอาจจะไอตัว performance ของหุ้นแบมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นที่ค่อนข้างชัดเจนหน่อยคือคือที่มันลงมาเนี่ยครับผมคิดว่าไอ้หลังเดือนเมษาที่มันลงมาเนี่ยเป็นเพราะว่าปันผลเนี่ย เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่คนอาจจะแบบค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยคือ กำไรของแบมเนี่ยจริงๆมันเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ดูจาก อี พี เอส ปี สองสิบเนี่ยคือ ห้าสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็น แปดสิบ แล้วขึ้นมาเป็น แปดสิบสี่ ก็คือค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆในแต่ละปีอาจจะดูเหวี่ยงนะมันก็ยังมี growth บ้างแหละแต่มันอาจจะแบบไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นมากนักแต่ว่าปันผลปีที่แล้วฮะเขาจ่ายเท่าเดิมที่ห้าสิบห้าสตางค์ คนซื้อแบมเนี่ยบางคนเนี่ยเขาซื้อเพราะชอบปันผล เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความคาดหวังว่าเฮ้ยกำไรดีขึ้นบริษัทต้องจ่ายปันผลมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยจ่ายปันผลที่เท่าเดิมซึ่งจริงๆเหตุผลของบริษัทก็ก็ดูแฟร์นะฮะคือบริษัทคิดว่าปีเนี้ยหนี้ อายุลงเดี๋ยวจะมีหนี้เสียเข้ามาในระบบเนี่ยแบมเขาเลยคิดว่าฉันอยากจะเก็บเงินสดไว้เดี๋ยวจะเอาไปซื้อหนี้เสียเพราะฉะนั้นปันผลก็จ่ายเท่าเดิมก่อนแล้วกันซึ่งคิดว่า
อืม
ทุกคนน่าจะโอเคแต่บอกว่ามันมีผู้ถือหุ้นบางท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันซื้อเพราะฉันอยากได้ปันผลแต่พอว่าคุณตัดปันผลฉันอย่างเงี้ยฉันก็เลยไม่ซื้อละตัวนี้ขายหุ้นทิ้งดีกว่า
อืม อืมจริงๆถ้ามองเป็นยาวๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโอกาสใช่ไหมครับการที่เขาเก็บกำไรสะสมไว้
อืม ใช่ใช่คือมันจะเป็นโกรทในอนาคตเพราะว่าถ้าซื้อหนี้ได้วันนี้ฮะก็แปลว่าเขาจะมีหนี้มาบริหารมากขึ้นโอกาสที่จะมีกำไรในอนาคตเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นแต่บางทีเนี่ยฮะหุ้นปันผลเนี่ยเวลาปันผลมัน disappoint เนี่ยหุ้นมันจะลงแรงถ้าท่านตามข่าวช่วงสักปีสองปีที่ผ่านมาจะมีแบบพวกโรงไฟฟ้าเงี้ยปกติจ่ายปันผลเท่าเดิมตลอดแล้วมีอยู่รุ่งวันหนึ่งปันผลหายไปห้าสตางค์เงี้ยคือหุ้นลงมาแหลกลานเลยฮะคือเนี่ยฮะคือคนที่ซื้อเนี่ยพอซื้อเพราะปันผลเนี่ยเวลาปันผลมันไม่มันไม่ตอบสนองความต้องการเขาตอบสนองความคาดหวังเขาเนี่ยเขาก็จะขายทิ้งมาแล้วหุ้นมันอาจจะลงแรงบ้าง เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าถามผมผมคิดว่าราคาหุ้นมันลงมาตรงเนี้ยเอ่อผมคิดว่ามันดูมันดูน่าสนใจอย่างน้อยกันในแง่ปันผลอะถ้าสมมติว่ากำไรปีนี้ได้เท่าเดิมที่มันแปดสิบสตางค์กว่าๆอย่างเงี้ยฮะผมคิดว่าปันผลสักห้าสิบห้าสตางค์หกสิบสตางค์เงี้ยเป็นอะไรที่ผมว่าไม่ไม่ได้ยากห้าสิบห้าสตางค์เนี่ยผมว่าน่าน่าน่าจะได้ ถ้าเกิดรายได้ประมาณนี้นะฮะห้าสิบห้าสตางค์เนี่ยน่าจะได้แน่มีโอกาสเหมือนกันว่าถ้าเกิดโกรทปีนี้มันมากขึ้นก็อาจจะได้ไปสักหกสิบสตางค์อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้น สิบบาทเนี่ยสมมติถ้ามันลงมาเหลือสิบบาทเนี่ยฮะซื้อที่สิบบาทปันผลหกสิบสตางค์เนี่ยผมว่า ไม่เลวนะ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะแล้วยิ่งถ้าเกิดแบบมองไปข้างหน้าถ้าบริษัทมี
อืม ครับ
growth มันก็น่า ก็น่าจะได้อาจจะได้ capital gain ด้วยหรือตัวปันผลห้าสิบห้าตังค์อาจจะขึ้นไปหกสิบตังค์เจ็ดสิบตังค์ด้วยนะฮะซึ่งปีนี้ผลประกอบการเนี่ยมันควรจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยซ้ำด้วย สองสาม เรื่องเรื่องแรกก็คือเขาซื้อหนี้เสียได้เยอะขึ้นนะฮะข้อแรกคือ ปีสองปีที่ผ่านมาที่เราบอกว่าหนี้เสียมันจะเยอะเนี่ยเอาห้องจริงหนี้เสียไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามาตรการแบงก์ชาติเนี่ยมันกดหนี้เสียของทั้งระบบอยู่ที่เราจะเคยได้ยินข่าวว่าเออหนี้เสียมันไม่เพิ่มเพราะว่ามาตรการแบงก์ชาติมันกดแล้วจริงๆอ่ะสถานการณ์มันแย่มากกว่านี้นะหนี้เสียมันต้องเท่านั้นเท่านี้แบบที่คนเขาคอมเมนต์ในข่าวอ่ะแต่จริงๆพอมาตรการแบงก์ชาติมันกดอยู่เนี่ยเอ่อแบงก์ก็เลยยังไม่ได้ไปทำให้เขากลายเป็นหนี้เสียก็เลยยังเก็บหนี้เสียไว้กับตัวอยู่นะฮะปีที่แล้วนะฮะ หนึ่ง คิว สองสอง เนี่ยมีหนี้เสียออกประมูลขายแค่หมื่นกว่าล้านกันนั่นเอง หมื่นสี่พัน ล้านในขณะที่เอ่อปีนี้ฮะหนี้ที่ออกประมูลขายสูงถึง หกหมื่น ล้านฮะเพราะฉะนั้นมันสะท้อนถึงว่าเออ supply ของหนี้เสียเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วแบมเนี่ยก็สามารถซื้อหนี้เสียได้ได้เยอะขึ้นเหมือนกันจริงๆอ่ะไอ้หนี้เสียที่มาขาย หกหมื่น ล้านเนี่ยผมอธิบายนิดหนึ่งก่อนว่าเวลาขาย หกหมื่น ล้านจริงเนี่ยมันขายได้ไม่หมดแล้วนะฮะเพราะเวลาเขาขายหนี้เสียกันเนี่ยเขาใช้ในการประมูลกันก็คือ แบงก์จะบอกว่าฉันมีหนี้เสียก้อนนี้นะเอ่อมามาให้มีใครสนใจมั่ง ผู้บริหารหนี้เสียเนี่ยก็จะ bid กันเข้าไป เอ่อหนี้เสียก้อนนี้ หนึ่งพัน ล้านฉันให้ราคาสี่ร้อยล้าน ถ้าแบงก์โอเคอ่ะคนนี้ราคานี้โอเคคนที่ประมูลได้สุดก็จะได้ไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาประมูลเนี่ยมันก็จะมีอีกคนนึงว่าเวลา bid ก็จะ bid ต่ำๆเพราะฉะนั้นแบงก์คิดว่าเอ้ราคาเนี้ยฉันไม่ขายหรอกเพราะฉะนั้นหนี้เสียที่ออกประมูล หกหมื่น ล้านเนี่ยมันมันจะถูก cancel เยอะในแต่ละปีคือ cancel ไปเอ่ออันนี้อาจจะยังไม่ถึงนา cancel แต่ว่ายังไม่ได้ match กันก็คือประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน ในขณะที่ขายไปได้แล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยแบมซื้อมาคนเดียวเนี่ยคือ เก้าพัน ก็เกินครึ่งอะฮะเพราะฉะนั้นแบมเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดอยู่แล้วก็เอ่อยังยังยังสามารถซื้อหนี้ได้มากขึ้นนะครับปีนี้ซื้อไปละไตรมาสเดียวเนี่ยได้ไป สองพัน กว่าล้านแล้วผมจำตัวเลขปีแล้วไม่ได้รู้สึกปีแล้วซื้อไปประมาณสัก ห้าพัน หกพัน หรือไงเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าแบมเขาน่าจะซื้อหนี้เสียได้มากขึ้น
ครับ แบมนี่ส่วนใหญ่เขาซื้อเป็นหนี้ที่เป็น
มีหลักประกัน
unsecured หรือมีหลักประกันครับ
มีมีหลักประกันส่วนใหญ่ที่ที่ซื้อเนี่ยฮะเอ่อถ้าดูจากรูปข้างข้างขวาล่างเนี่ยฮะหนี้ที่ซื้อเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เอส เอ็ม อี loan ซึ่ง เอส เอ็ม อี loan เนี่ยมีหลักประกันอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานที่ดินหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ที่เหลืออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเป็นหนี้ housing loan นะฮะก็คือเป็นพวกบ้านหรือคอนโดอะไรเงี้ยฮะ พอซื้อหนี้เสียมากขึ้นเนี่ยอย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะบริหารหนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นกำไรก็ ไม่ไม่ไม่ควรจะไม่ควรจะแย่ลงไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านี่มันควรจะดีขึ้นนะแต่ดีขึ้นมากขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีแต่ว่าอย่างน้อยก็ผมว่าไม่ได้แย่เท่าไม่ควรจะแย่ลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ พี่ฟุกแล้วค่าเฉลี่ยของระยะเวลา break even ธุรกิจเนี่ยครับมันอาจจะสะท้อนว่าเราต้องถือเท่าไหร่กี่ปีถึงจะได้
อืม
รู้ว่ามันโตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปกติปกติ break even เนี่ยมันอยู่สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีแต่ว่า หนี้ที่ที่ซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะรับรู้กำไรรับรู้รายได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยอันนี้มันอาจจะเทคนิคนิดหนึ่งแต่มันมีสองเหตุผลเหตุผลแรกก็คือมันเป็นเรื่อง accounting เรื่อง accounting อาจจะไม่ใช่เงินจริงก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ต้องให้ความสำคัญมากก็ได้ฮะแต่เหตุผลหนึ่งก็คือเวลาซื้อหนี้มาปุ๊บเนี่ยมันสามารถเอ่อบางทีเนี่ยมันสามารถจะเริ่มเก็บหนี้ได้เลยในในช่วงแบบปีแรกนะฮะเพราะฉะนั้นหนี้ที่เริ่มเก็บเนี่ยมันก็จะเริ่มทยอยเป็นกำไรได้เลยมันไม่ใช่แบบต้องรอให้ break even แล้วถึงจะได้เป็นกำไรนะฮะเพราะว่ามันมันรับรู้ไปมันตัดต้นทุนไปมันจะแบบค่อยๆไปใช่ตามสัดส่วนไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่ใช่ว่ากำไรจะเป็นศูนย์ห้าปีแรกแล้วก็ปีที่ห้าค่อยปรับเพิ่มขึ้นนะฮะ
อ๋อตามสัดส่วนไป ครับ
แล้วก็มองผลเรียกเก็บปีนี้ก็น่าจะยังโอเคนะบริษัทคาดผลเรียกเก็บปีนี้ไม่น่าจะต่างกับปีก่อนมากคาดประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะไตรมาสหนึ่งทำได้ สามพัน ปกติไตรมาสหนึ่งจะเป็น low season ของธุรกิจบริหารหนี้เสียก็คือ อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่แบบเป็นอย่างนี้มามาตั้งนานแล้วครับคือหลังปีใหม่เนี่ยคนจะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ คนจะคิดว่าฉันตั้งใจซื้อปีนี้หรือตั้งใจจะจ่ายหนี้ปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจ่ายต้นปีรอตูกลางกลางปีหรือปลายปลายปี ซึ่งสิ้นปีเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาจ่ายหนี้กันเยอะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเรื่องดูเรื่องผลประกอบการด้วยดูเรื่องภาษีด้วยสมมติว่าผมเป็น เอส เอ็ม อี ใช่ไหมฮะก็ดูก่อนว่าบริษัทปีนี้กำไรมีหรือเปล่าถ้ามีกำไรดีเดี๋ยวสิ้นปีจะเอากำไรที่ได้เนี่ยไปจ่ายหนี้แบมแล้วก็เอาโรงงานกลับมาแต่ถ้ากำไรไม่ดีก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงฮะเพราะฉะนั้นตอนต้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่คนไม่ค่อยไม่ค่อยมาซื้อไม่ค่อยมาซื้ออสังหาหมายถึงว่าหนี้เสียนะฮะไม่ค่อยมาจ่ายหนี้เท่าไหร่แต่ว่าตัวเลขเนี่ยจะปรับดีขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะฮะอย่างแบมเขาคาด หนึ่ง คิว เนี่ยได้มา สามพัน แต่สี่เอ่อ สอง คิว จะขึ้นไป สี่พันสี่ร้อย แล้วขึ้นไป สี่พันห้าร้อย แล้วขึ้นไป ห้าพันสี่ร้อย ฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นตลอดทั้งปีเนี่ยกำไรก็ควรจะค่อยๆดีขึ้นตลอดทั้งปีเช่นกัน แต่ธุรกิจแบมเนี่ยจะค่อนข้างผันผวนในแต่ละไตรมาสเพราะฉะนั้นดูตัวเลขแต่ละไตรมาสเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้บอกเลยเท่าไหร่ถ้าซื้อเพื่อปันผลเนี่ยผมว่าซื้อแล้วก็รอไปแล้วถ้ากำไรปีนี้ได้สัก สองพัน ปลายๆเนี่ยปันผล หกสิบตังค์นี้อ่ะผมว่าผมว่าไม่ไม่น่าไม่น่าจะต้องลุ้นเหนื่อยนะฮะ
ครับ
ก็ราคาหุ้นลงมาเนี่ยผมว่า ซื้อในแง่ปันผลอาจจะดูน่าสนใจแต่ถ้าซื้อเพื่อหวัง capital gain เนี่ยคือแบบซื้อสิบบาทแล้วคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้ามันจะขึ้นไปสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทแต่ผมว่าอาจจะอาจจะยากนิดหนึ่งคือหนึ่ง หนึ่ง คิว มันไม่ใช่เป็น high season สอง สอง คิว มันอาจจะค่อยๆดีขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ดูแบบหวือหวามากแล้วก็ข้อสาม catalyst ระยะสั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่อย่างพี่วัดทำกราฟให้ดูเมื่อวานก็จะเห็นว่าหุ้นมันอาจจะอยู่แถวโซนข้างล่างแต่ว่ามันไม่ได้ดูมีสัญญาณซื้อที่จะ break down ขึ้นไปข้างบนนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยซื้อเนี่ยก็คือต้องซื้อแบบเพื่อเอาปันผลเพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะกับคนที่ทำ ดี ซี เอ คนที่ซื้อแล้วสะสมเพื่อเอาปันผลระยะยาวนะมากกว่าที่จะซื้อแล้วก็หวังว่าหุ้นมันจะขึ้นในอีก
ครับ
เดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
ถ้าไปนึกถึงภาพสมมุติถ้ามันจะมีการ trading อาจจะเกิดจาก surprise factor อย่างเช่นอยู่ดีมีขายทรัพย์ก้อนใหญ่ๆได้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม ใช่แต่เอาจริงขายทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยน่าจะโอกาสน่าจะน้อยแล้วเพราะว่าแบมเนี่ยสินทรัพย์ก้อนใหญ่เนี่ยเขาซื้อมาตั้งแต่ตอน crisis ปีสี่สิบ
อืม
แล้วไอ้ก้อนใหญ่เนี่ยมันขายไปเกือบหมดแล้ว
ขายไปเกือบหมดแล้วอ๋อ
ไอ้ไอ้ก้อนที่เหลือทุกวันนี้มันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นใหญ่คือแบบห้าร้อยล้านก็ใหญ่แล้วหลักพันล้านเนี่ยปีนี้ปีหน้าคือมันก็อาจจะยังอยู่ในพอร์ตอยู่แต่ว่าโอกาสที่จะปิดดีลได้ปีนี้ปีหน้าเนี่ยอาจจะน้อยเพราะว่าก้อนใหญ่เนี่ยบางทีมันต้องมาพร้อมเศรษฐกิจนึกสภาพว่าสมมติเขามีที่ดินผืนใหญ่ๆแบบ ห้าร้อยไร่อย่างเงี้ยฮะคนจะซื้อเนี่ยจะต้องซื้อไปเพื่อ develop ไปเลยสักอย่าง ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเขาคงไม่ค่อยอยาก develop เท่าไหร่
อ
เพราะฉะนั้นืก็เป็นไปได้ว่าถ้าเศรษฐกิจยังไม่ดีมากเนี่ยไอ้ก้อนใหญ่มันคงจะขายได้ยากแต่ถ้าวันหนึ่งเศรษฐกิจมันบูมขึ้นมาคนจะเอ้ยอสังหาน่าจะมาละห้างสรรพสินค้าน่าจะมานักท่องเที่ยวน่าจะมามันอาจจะมีกลุ่มสักกลุ่มที่แบบเฮ้ยฉันสนใจที่ก้อนนี้เธอขายฉันแบมก็จะได้กำไรมโหฬารเลยซึ่งผมว่าอาจจะยากที่จะเกิดขึ้นในปีนี้อะไรเงี้ยครับ
ม อืม ครับพี่ฟุกเดี๋ยวขออนุญาตทักทายแชทนิดนึงครับมีคำถามเข้ามาด้วยครับหุ้นโลจิสติกน่าสนใจไหมครับพี่ฟุกช่วงนี้
ครับ โลจิสติกเนี่ยเอ่อตัว ตัวโลจิสติกมันมีหลายโลจิสติก ตัวพวกขนส่งเนี่ยผมว่าน่าจะแข่งกันยากอยู่ เอ่ออย่างผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เอ่อพี่ พี่หนูเขามีนักวิเคราะห์เรากลุ่มเอ่อโลจิสติกเนี่ยฮะทำ preview ตัว Kerry ซึ่ง Kerry กำไรมันอาจจะดีขึ้นแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ไม่ได้ดูแบบกลับมาเป็นกำไรได้เพราะธุรกิจนี้มันยังแข่งขันกันสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ผมส่วนตัวผมก็ยังเฉยๆอยู่ไม่ค่อยไม่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ ครับ